เฉลยโจทย์ของไหลข้อที่ 9 ใน part ความดันในของเหลวนะครับ ดูโจทย์กันเลยนะครับ ถังน้ำรูปทรงกระบอกเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เมตรนะครับ สูง 3 เมตร แล้วก็บรรจุน้ำอยู่เต็ม จงหาความดันและแรงดันของน้ำที่ก้นถังนะครับ โอเคครับ จากโจทย์นะครับเรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลางสัญลักษณ์ยังไง เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับโอเคครูจำสัญลักษณ์ไม่ได้ละข้ามไปเลยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เมตร เอามาลงในรูปนะครับ เราจะเปลี่ยนจากเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นรัศมีนะครับ รัศมีเท่ากับ 1 เมตรนะครับ รัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลาง ถังตัวนี้สูง 3 เมตร แล้วก็บรรจุน้ำจนเต็ม เพราะฉะนั้นเราจะให้ 3 เมตรตัวนี้คือความลึกของน้ำไปเลย เพราะว่าน้ำเต็มถังพอดีนะครับ แล้วสิ่งที่บรรจุในนี้ก็คือน้ำ เพราะฉะนั้นความหนาแน่นอยู่ในนี้ก็คือ1คูณ10ยกกำลัง3กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ โจทย์บอกว่าจงหาความดันและแรงดันที่ก้นถังนักเรียนดูนะครับ บริเวณก้นถังก็คือตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความดันนะครับ ความดันที่ได้นะครับ ความดันที่ได้ของก้นถังก็คือตรงนี้นะครับ ความดันแน่นอนว่าหาได้จากโร G H เพราะว่าเกิดจากความลึกของน้ำในถังกดทับลงมาที่ก้นถังตรงนี้ แล้วข้อนี้ไม่ได้บอกว่ามีฝาถังนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดเพิ่มก็คือมี PA ก็คือมีความดันบรรยากาศกดทับลงมาอีกรอบหนึ่งบริเวณผิวน้ำที่ปากถังนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ โจทย์บอกว่านะครับ แล้วแรงดันนะครับจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ แรงดันก็คือแรงดันกดทับลงตรงนี้นะครับ แรงดันกระทำที่ก้นถังตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนแรงดันเกิดจากความดันคูณกับ A เกี่ยวข้องกับ A เพราะฉะนั้นพื้นที่ A ตรงนี้เกิดจากอะไรนะครับ พื้นที่ A ตัวนี้ก็คือเกิดจากพายหาได้จากนะครับ ไม่ใช่เกิดจาก หาได้จากพาย r กำลังสองซึ่งที่โจทย์ให้ค่าพายมาหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางมาก็เพื่อที่จะให้เราหาพื้นที่ก้นถังตรงนี้นะครับพายมีค่า 3.14 นะครับ แล้ว r เรามันเป็นเมตรอยู่แล้วนะครับ นักเรียนก็แทนค่าเข้าไปแล้วก็ยกกำลังสองคิดเสร็จแล้วนะครับ คิดรวบยอดเสร็จก็คือพื้นที่ก้นถังก็คือ 3.14 ตารางเมตร โอเคครับ ทีนี้ข้อนี้มันมีคำถามอยู่ 2 คำถามใช่ไหมครับ ตามที่เราวิเคราะห์โจทย์มาก็คือความดันและแรงดันเราหาทีละอย่างเลยนะครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ เราไปหาที่ความดันก่อนนะครับ เราหาความดันออกมาก่อนนะครับ ความดันก็คือ P ตัวนี้เราวิเคราะห์โจทย์แล้วว่าเกิดจากแรงกดทับของน้ำก็คือ rho GH นะครับ เกิดจากความดันของน้ำเองก็คือ rho GH บวกกับความดันบรรยากาศคือ PA นะครับ โรของน้ำก็คือ 10กำลัง3แทนค่าลงไปเลยนะครับ G เราแทนค่าเป็น 10 H เราแทนค่าเป็น 3 ตามโจทย์เลยนะครับ และคูณด้วย 1 คูณ 10 ยกกำลัง 5 นะครับ จัดการตัวเลขตามหลักคณิตศาสตร์นะครับ เราก็จะได้เป็น 3 คูณ 10 ยกกำลัง 4 บวกกับ 1 คูณ 10 ยกกำลัง 5 จัดการตัวเลขให้มันสามารถบวกกันได้ ก็จะกลายเป็น 0.3 คูณ 10 ยกกำลัง 5 บวกกับ 1 คูณ 10 ยกกำลัง 5 รวมกันแล้วเป็น 1.3 คูณ 10 กำลัง 5 นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ค่าที่ได้คือค่าของความดัน เรามาดูที่ช้อยนะครับ มาดูที่ตัวเลือกนะครับ ในตัวเลือกเราจะเห็นว่ามีช้อยที่เป็น 1.3 แล้วก็ 1.6 ตัวไหนเป็น 1.6 เราจะคัดออกนะครับ ก็จะเหลือข้อขอกับข้อคอ ดูแรงดันนะครับ นักเรียนมาดูแรงดัน ในกรณีแรงดันนั้นมันมี 2 ค่าก็คือ 1.6 กับ 4.08 แสดงว่าการตัดช้อยเราไม่ประสบความสำเร็จ นักเรียนจะต้องคำนวณต่อนะครับ คำนวณเพื่อที่จะหาแรงดันนะครับ เพราะฉะนั้นต่อมาก็คือหาแรงดันนะครับ กรณีแรงดันนะครับ ก็ง่ายเลยนะครับ แรงดันเกิดจาก F เท่ากับ P คูณ A P เราหามาแล้วก็คือ 1.3 คูณ 10 ยกกำลัง 5 นะครับ คูณกับ A ซึ่งเราคำนวณไว้แล้วก็คือ 3.14 นะครับ จับมาคูณกันก็จะเป็น 4.082 อ้าว 82 นะครับ ไม่ใช่ 28 ชอบโต๊ดอยู่เรื่อยนะครับ 4.082 นะครับ คูณ 10 กำลัง 5 หน่วยของแรงเป็นนิวตัน ตรงกับตัวเลือกข้อคอควายนะครับ ซึ่งความดันก็ถูก แรงดันก็ถูก ส่วนขอไข่นั้น ความดันถูกแต่แรงดันผิดนะครับ โอเคครับ ตัวเลือกที่ตอบข้อนี้ก็คือคอควายนะครับ